สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 5 กันยายนค่ะแล้วเราจะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์วันอาทิตย์และก็วันพุธเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เด่นในเรื่องของการงานค่ะการลงทุนต่างๆหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะจะส่งผลดีให้กับคุณในอนาคต แต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีคนรักอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วมีแฟนแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักให้มากนะเพราะว่าความเห็นต่างนะคะอาจจะทำให้มีปากเสียงกันได้ สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยวันนี้ค่ะเหมาะกับในเรื่องของการยื่นเรื่องขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆนะแล้วก็ยังเป็นวันหนึ่งที่คุณมีโชคเรื่องของการเสี่ยงด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความประมาทซุ่มซ่ามของตัวเองนี่แหละค่ะจะทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะคะ สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีน้ำเงินน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีเขียวส่วนเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ขอให้เป็นเครื่องประดับที่เป็นสีเขียวนะคะอาจจะเป็นมรกตเป็นหยกก็ได้หรืออาจจะใช้สร้อยหรือแหวนที่เป็นรูปพญานาคค่ะไข่มุกแล้วก็นิลนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องประดับที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกเงินทองทรัพย์สินมาให้กับเรา นะคะแล้วใครก็แล้วแต่ค่ะที่จะต้องการที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะหรือในเรื่องของโชคลาภเนี่ยให้ไปขอพรกับองค์พญานาคค่ะท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไอ้ไข่นะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะให้มีความรุ่งเรืองปราศจากอุปสรรคปัญหาให้ไปขอพรกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงปู่ทวดแล้วก็พระพรหมค่ะ ทีนี้คนที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มค่ะนะคะอานิสงส์ตรงเนี้ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ร่มเย็นนะคะมีคนรักใคร่มีความเมตตาให้กับเราช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆด้วยข้อสำคัญนะเราจะเป็นที่รักของคนหมู่มากค่ะหรือถ้าเกิดเราจะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ดีก็ขอให้เน้นในเรื่องของน้ำดื่มด้วยเช่นกันนะคะจะเป็นน้ำแร่ก็ดีหรือเครื่องดื่มบำรุงร่างกายต่างๆจะเป็นสก๊อตเป็นรังนกเนี่ยได้หมดเลยนะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เรามีวิถีชีวิตเนี่ยที่มีความราบรื่นจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ติดขัดนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะยังเสริมดวงการเงินได้อย่างดีเลยค่ะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2565 กันในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 1 เลข 8 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 0 ชุดจับคู่ 32 34 36 39 20 40 60 90 และในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 6 เลข 5 เลข 9 เลข 7 เลข 1 ในวิธีเลข 8 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 80 82 83 84 06 26 36 46 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 6 เลข 3 เลข 1 ในวิธีเลข 2 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 20252829 04548494 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2565 นั่นเอง ทุกท่านอย่าลืมนะคะช่วงนี้ยังเป็นต้นเดือนอยู่เนาะนะคะใครที่ยังไม่ได้ไปทำบุญไปให้ทานซะนะคะเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราอะค่ะมีการเงินที่ไหลเวียนคล่องไม้คล่องมือนะคะจะทำอะไรก็มีคนเข้ามายื่นมือเข้ามานะคะให้การช่วยเหลือเราแล้วก็ยังเสริมในเรื่องของโชคลาภได้อีกด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง cme.me ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้อาจารย์รักษณ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคและมีสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ